สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแอร์ของ midea นะครับ ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็มีตัวฟอกอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ค่าค่าเชื้อโรคเชื้อราเชื้อไวรัสนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวประหยัดไฟเบอร์ห้าหนึ่งดาวเลยนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่จัดรายการพิเศษนะครับ เหลือ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับผ่อนผ่อนได้ทุกบัตรเลยนะครับ ผ่อนได้ หก เดือนนะครับ ต้องเลือกซื้อแอร์ midea เพราะว่า หนึ่ง ประหยัดไฟ สอง ประกันนาน สาม เป็นกอยทองแดงทั้งในทั้งนอก แล้วก็ยับยั้งเชื้อโรคเชื้อราเชื้อไวรัสได้ด้วยครับ การรับประกันนะครับ รับประกันนานด้วย ด้วยตัวคอมเพรสเซอร์ สิบ ปี อะไหล่ ห้า ปี แล้วก็ฟรีค่าแรงค่าช่าง ห้า ปีนะครับ สนใจสามารถมาเลือกซื้อได้ที่นครดีซีบูธ midea นะครับ ขอบคุณครับ